เอาละครับเริ่มมาเลงครับอาจารย์ ยำน้อยนั้น
เนี่ยถ้าเจ้าของเมาเต้นี่พุทธจังหอยเนี่ย เออจะปั๊มกาเลยแก
อ๋อเทแล้วครับอาจารย์ครับ
เป็นแค่หกเปลี่ยนเลย เอาไปหน่อยที่อ่ะ
หน่อยเด้อไปเรื่อย
ที่โซ่เห็นเดี๋ยวฉันเจอมีดก่อน
ไม่บอกแล้วเนี่ยเนาะ
ใส่นี่มันน้อยอ่ะเฮ้ยใส่น้อยเนาะใส่ซ่าไหนซ่า
รอดอไอ้เนี่ย
เข้ามาแก
โอ้ใส่นี่เป็นนักเลยซอยเนี่ย
ตุ้นนะแบบ
อ๋อ
อ๋อแปดเอ็มไอกองแปดเลยแปดเลยไอกองกินนะ แปดเลย แปดเลยจะกินแปดเลย
ครับ
ครับ เออน่าเหมาะลุงสาว
พอแล้วพอแล้ว หนักไปเลย เออนั่นเอาเอาเอาขับรถไปนู่นกับ
ผมไม่ไข่อะ
แรกแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่พี่ไปไหนวะ
คนนั่น
อ๋อก็สมมติว่า
โมโตโมตะ
ไม่ได้กินมือหรอก
เอาไว้ให้ลุงด้วย
เอาไปเลยลุงนี่
วิแปลป่าหม้อลุง
ถามว่าลุงเฮ้ย อันนี้ลุงอันนี้อันนี้ไปพอละพอละพอละตามพอละเขากินแล้ว
ก็ให้นะแก
ไปเลย
อันนี้ได้แต่ไหน
อ๋อยกนี่ไปใส่รถหน่อยเออยกบอกยกยกไปใส่รถเนี่ย อันนี้
เฮ้ย มันเอาแวว
อืมไปแบ่งกันกูนั่นเอาไปยกไปยกก่อน ฮัน ฮันมานี่ยกนี่ไปเลย
นับเก ไปแบ่งกัน
ยกไปยกไปยกไป เออเอาสับไป
รถขับรถกระยะ
แล้วไง
ขับรถกระยะ เลนลงไป
ขับรถส่งที่ใน
ใส่ซ่าเออ งอล่างกูแล้วอะไรซ่า ครับอืมเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งนะมากินก่อนฮอน
ครับ
มาลุงสาวมากินข้าวก่อนฮอนมากินก่อน
ได้อยู่ติดหมอน่ะ
ไป
ตกต่อยขึ้นอยู่
แก้ไปที่มีขาย
ขึ้นหน่อยป่ะ
โอ้นี่ไป
ใจป่ะ
อ้าว
เริ่มมาเล็งแล้วครับปากกล้องปากกล้องตับดิบครับพวกเดียวกันครับตับดิบอ่ะ
เอาไปเลย
มันเคย
แรกก่อน
มันเคยไข่เสื้อถ้าได้เนี่ย
ไหนมาตักเหรอ
หกกิโลแค่ซื้อของกูอ่ะ ลงแม่หัวไปน้องแม่ไปน้อง
หัวที่หัว
กิโลอ่ะ
แล้วก็นี่
หินหินหิน
เอาแล้วเอามาลองใส่มาลองใส่
เอามาจิ้มมาจิ้ม
โอ้
นะครับเอาแล้วครับปวดหัวแล้ว ยกไปเลยพี่น้องยกไปยกไปกิน
เอาลุง
สับเลยสับเลย สับเลยกันเปลี่ยนหลายคนนะ
สับเลย
แล้วก็เรียกเรียกเรียกไปเร็วเติมเติมเติม
ลุงสาวพี่สับแล้ว
บ่จ้อย
นั่นมันรถอ่ะ
ไปแล้วครับปฏิไปหาหนารถแล้วครับ หนารถลาบครัวครับ
ใส่ยางใส่ยางใส่ยางใส่
เอาเรียกเข็มมะ
ดื้อไว้นะ
ไอ้อย่างนี้แดงปุ้งเนี่ย
เดินเข้าไปพุ่น
เลือดเลือดแป้งเลือดแป้ง
ปิ้งปิ้ง
ไอ้อย่างนี้
บ่ใจ แล้วนะฮะ
สั่งได้สั่งได้
นี่ครับ
บ่ใจแล้วนะฮะไหนมาห้องเอาใส่ปิ้งใส่ปิ้งเนี่ย
นี่ครับ
สุดยอดใหญ่ด้วย
ตักหีบกับน้อง
แล้วก็ลองซดกับโล
เลือดแป้งแซ่นน่ะ
โอ้ก็
บอกกินเหล้ากินยาแล้วเหรอ
รถป่ะ
เออซดกับโล
เอาจอนจอนดันนี่ก้อนนึง
อยู่ที่บ้านมันบ่
จอนดันไว้
มึงไม่ออกมาเที่ยวไง
เลือดก้อนมันก็ได้
มัน เอาละ
ไอ้ต้องจะคอยก้อนเนาะ
ไอ้มีเป็นหาปุ่นคะแนนขี่แบบบ้าคนเตอร์บัก
ครับปากกล้องคุกแล้วครับ
มึงขับอยู่นะฮะนะ
เอาแล้วนะ
เอาวางนี่เด้อเออเออ
ส่งทอดนะไม่ไหน
ก้อยตับก้อยตับ
คอทุกได้ขนาด
ถ้ามีหมูเนี่ยให้ยึดจิตคนเดียวมันก็เรา
เอาแล้วครับโอเคครับเริ่มมาเล่นกันแล้วครับ สวัสดีครับ
ใส่
เข้าก่อนรู้